มิตรนิยม
สนับสนุนโดยบัตรสมาชิก His and Her บัตรสะสมความสุขสะสมคะแนน แชมพูสระผมดำมาโนดาร์กแฮร์ผมดำได้ภายใน ห้า นาที
เอาละครับในช่วงนี้นะครับเราจะมาคุยถึงนักแสดงนะฮะบ้านเรานี่เรียกว่านักแสดงเยอะมากนะ ผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเรียกว่าพอรุ่นแบบว่าอายุเยอะขึ้นอ่ะก็จะต้องมีรุ่นเด็กๆโผล่เข้ามาอายุเยอะขึ้นก็ต้องถอยออกไป
พวกแกคงเด็กกันมาก พวกแกน่ะคงจะเด็กเด็ก
มีแฟนๆรายการนะฮะเขียนจดหมายถามมาบอกเออดาราเด็กคนนี้หายไปไหน
ถามว่า
เขาถามว่าเอ้าน้องลูกหมีอ่ะ
หายไปไหน
น้องลูกหมีหายไปไหนอะคะน้องลูกหมีรัศมีอะ
บางคนอยากนึกไม่ออกเรามีภาพมาดูไหม
อ่ะไปดูย้อนก่อนฮะน้องลูกหมีเป็นใครนะครับมาจากไหนครับไปชมครับ
คุณแม่คะ น้องอ้อยซื้อข้าวคลุกกะปิมาฝากค่ะ
อันนี้ชีวิตจริงพี่ตุ๊กกับกับในละครเหมือนกันมาก
เออใช่
เออ
ร้องเพลงฝรั่งด้วยนะเหมือนจะรู้ตัวตอนนั้นว่าจะได้ผัวฝรั่ง
เฮ้ยดารณีนุชนี่หว่าดารณีนุช
ตอนนั้นตัวเขาก็จะระเบิดแล้วนะ อ่า นั่นคือภาพในอดีตนะฮะเรียกว่าเป็นดาราเด็กที่เรียกว่าฮอตมากนะงานเยอะมาก
เล่นคู่กับคุณตุ๊กยานีด้วย
ถูกต้อง
คุณตุ๊กเอาชีวิตจริงไปเล่นในนั้นด้วย
เล่นอะไรวะ
ต้อนรับเลยดีกว่าน้องลูกหมีรัศมีซับปรุงครับเชิญครับ
น้องลูกหมีมาอยู่นี่แล้วโอ้
สวัสดี
ครับเชิญครับสวัสดีครับน้องลูกหมีเชิญครับมา
สวัสดีครับน้องลูกหมีนะครับ
คนเดียวในทีวีเมื่อกี้หรือเปล่า
ใช่ นี่โครงหน้าเดิมยังอยู่เลย
แล้วลูกหมีหายไปนานกี่ปีแล้วลูกที่ไม่ได้เล่น
คือ
หายจากจอทีวีไปกี่ปี
หมีผ่าตัดตอนประมาณอายุ เก้าถึงสิบ ขวบใช่ไหมคะ
ครับ
ก็หายไปช่วงหนึ่งแล้วก็
สิบกว่าปี
ค่ะแล้วก็กลับมาเล่นตอนประมาณอายุ สิบหก
อ๋อสิบหกมีกลับมาหน่อย
ใช่กลับมาเล่นเรื่องหนึ่งอะค่ะแล้วก็รับปรับปลายแล้วก็หลังจากนั้นพอเริ่มเข้ามหาลัยก็ไม่ได้รับเลย
อ่ะทีนี้น้องลูกหมีเนี่ยช่วงที่หายไปห้าปีก็คือเรียนอย่างเดียวแล้วไม่หันกลับมาลงเล่นละครบ้างเลยเหรอช่วงนั้นทำไมล่ะ
ก็ ช่วงนั้นคือค่อนข้างเรียนหนักแล้วอีกอย่างคือที่สำคัญคือหนูอ้วนด้วย
นี่ก็ไม่อ้วนแล้วนะลูก
ก็
เข้าที่แล้วเนาะ
ก็เริ่มเริ่ม
จบปีนี้ใช่ไหมลูก
กำลังจะขึ้นปีสี่ค่ะ
แล้วอยากกลับมาเล่นละครบ้างไหมครับ
ก็อยากนะคะก็ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะ
ครับมีคนติดต่อไปบ้างไหม
ก็มีบ้างอะค่ะแต่ว่าก็เออรออะไรหลายๆอย่างให้มันพร้อมก่อน
เวลาไปไหนมาไหนเงี้ยคนแฟนๆเขายังจำเราได้ไหม
จำได้จำได้เยอะมากๆอะค่ะก็แบบก็ยังตกใจแล้วก็ดีใจแบบว่าเฮ้ยเราก็เปลี่ยนไปเยอะนะแต่ว่าทุกคนก็ยังจำได้ก็ยังนึกถึง
คิดถึงไหมคิดถึงวงการไหม
คิดถึงค่ะก็คือว่าเหมือนว่าหนูอยู่มาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะมันก็เหมือนเป็นครอบครัวที่สองของหนูไปอีกครอบครัวหนึ่งด้วยค่ะ
ถ้าถ้ากลับมานี่อยากเล่นบทอะไรอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม
อยากกลับมาไหมก่อนนี้ดีกว่า
ก็อยากนะคะ เออถ้ากลับมาเนี่ยที่จริงหนูอยากหนูอยากเล่นเป็นตัวร้ายหนูชอบหนูว่ามันน่าดูน่าหวั่นไส้แล้วก็มีสร้างสีสันให้ละครดี
ที่สำคัญติดต่อผ่านไก่สมพลเพราะตอนนี้เป็นผู้จัดการน้องลูกหมีแล้ว
นี่นี่จะเอาไปซื้อกระเป๋าเลยยะ
พี่ไก่ที่จริงที่จริงหนูอยากเป็นดีเจ
อยากเป็นดีเจด้วยได้เลย
หนูเป็นคนชอบพูด
งั้นต้องต้องลองคุยพี่ชอดดูพี่ชอดมาคุยกับน้องหน่อย
ยังยังยัง
สวัสดีค่ะ หนูอยากเป็นดีเจ
นี่พวกทำไมทุกคนเสียงนี้หมดเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชอด
เขาดูอยู่นะเออ
ไม่แล้วลูกหมีจริงๆแล้วถ้าจบแล้วลูกจะทำงานอะไรอยากจะทำอะไร
คิดว่าคงทำงานในวงการเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันก็ถนัดที่สุดแล้วหมีเรียนมาด้านนี้ด้วย
เรียนอะไร
เรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
อ๋อคณะเดียวคุณไก่เขาละเซ
นี่ตอนเรียนนิเทศศาสตร์นะป้าแถวบ้านข้างๆเขาไม่รู้นะติดอะไรลูกติดนิเทศศาสตร์เกี่ยวกับอะไรอะลูกก็วิทยุโทรทัศน์ป้าโอ้ดีนะจบมาได้ซ่อมวิทยุโทรทัศน์ได้ พออย่างนี้
เอ๊ะนั่นน่าจะช่างกลหรือเปล่า มีคนถามถึงเยอะมากน้องลูกหมีนะครับวันนี้คงจะหายคิดถึงกันแล้วนะครับ
ก็ต้องบอกว่าขอให้น้องหมีโชคดีนะลูก
ขอบคุณมาก
เรียนจบไวๆแล้ว
ครับ
การกับเราเหมือนเดิมนะคะ
มิตรนิยมช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้ของข้าวแช่นะครับ
ใครฝันถึงข้าวแช่เนี่ยนะฮะจะมีตัวเลขมงคลมาให้ด้วยนะครับ
เจอกันที่มิตรนิยม